พี่กิตพี่รักบอกว่าพี่กิตบอกพี่รักไม่สวยค่ะน้องฟ้อง
ฮะ
ฟิล์มฟิล์มบอกฟิล์มบอกพี่รัก พี่กิตบอกพี่รักไม่สวยค่ะ
เอ้ยไอ้ฟิล์มหาเรื่องแล้วฟิล์มหาเรื่องให้พี่แล้วอย่างเงี้ย ฟิล์มไม่จริงไม่จริงนะครับ ไปเลื่อนดูได้นะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ ไม่มีนะ บอกรักไม่สวยนี่ไม่เคยพูดเลยนะครับ ไม่มีไม่มี อ้าวมาครับฝั่งซ้ายครับ แมตช์นี้ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญนะครับ ใครชนะเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบสูงมากๆนะครับ ที่จะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ Tumhu นะฮะ สีส้มนะครับ เป็นทีมเยือนนะครับ เล่นเป็นอเมริกานะครับ ส่วนทีมเหย้าคนที่เลือก map นี้มา Official Map B ก็คือคุณไมเกซี่นะครับ สีชมพูเล่นเป็นอิรักครับ นี่ครับ เร็วทั้งคู่ครับ มาเร็วเลยครับ ฝั่งนี้มาหรือยัง มาแล้วครับ อืม โกต้อมขำใหญ่นะโกต้อมนะ <laughs> ใครมาบอกพลิกลิ้นเนี่ย
มีมีคนถามว่าชื่อเกมอะไรครับ
พี่กดต้อมนะคะ
ฮะ ไม่รู้ชื่อเกม เอ่อ ชื่อเกมอะไรวะ Red Alert นะ Red Alert กับ Yuri นะ เราเล่นภาค Yuri อยู่ใช่ไหม เขาเขาต้องเรียกว่า Command and Conquer อะไรนั่นปะ หรือเรียกว่า Red Alert เลย
Command Conquer ครับ Yuri Revenge ครับ
เออ โอเค Yuri Revenge นะ โอเค โอ้แล้วได้ยิงได้ยิงน้องหมา อืม แล้ว Tumhu นี่มาด้วย ไอ เอฟ วี ครับ สามคัน ไล่ยิงน้องหมาแล้วโดนยิงสวน วิ่งกลับเลยครับ ไม่อยู่รอแล้วครับ อืม แล้วยังไงต่อครับ อุ้ย จะมา แบบ เกมเร็วหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับ มาครับคุณไมเกซี่ ไมเกซี่ตรงนี้ นั่นแหละครับ ต้องเอาฟินบ็อกมาช่วยครับ อืม อืม ไหวหรือเปล่าครับตรงนี้ นั่นแหละครับ โอ้แล้วพี่ Tumhu นี่เงินแก หมดไปกับทรัพยากรตรงนี้เยอะมากครับ มาสายนี้ถ้า control ไม่ดีนี่ก็ลำบากนะครับ อุ้ย ดอกกระเทียสองตัวครับ นี่ครับ ยิงโดนครับ Flak Cannon ออกมาเลยครับ ต่อต้านอากาศยาน แล้วตรงนี้ โอ้จะไปใส่น้ำมันก่อน โอ้แล้วคุณไมเกซี่แกรวบรวมกำลังพลแป๊บเดียวเลยนะครับ โอ้โห รวบรวมกำลังพลเลยครับ โอ้โหน้องกวางก็ขยี้เกิน <laughs> ตอบแบบกลางๆก็ได้เหรอรักว่างั้น <laughs> เออ นี่จะไม่ปล่อยให้รอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ที่รักที่เขาอวยพรให้พี่หัวต้อมนะครับศูนย์แปด
<laughs> อ่า เดี๋ยวดูครับว่าวันนี้จะไปจบอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ <coughs> โอ้ตรงนี้น่าจะน่าจะโดนไลโน่ครับ หรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ชุดนี้น่าจะโดนไลโน่ครับ นั่นแหละครับ ไม่น่าจะไหวครับ โอ้เรามาสาย Rocketeer นี่แพ้โปป้าโดยตรงนะครับ จะทำได้จริงเหรอครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ เดี๋ยวดู อืม พยายามจะ พยายามจะวนๆไปเคลียร์ เนี่ยครับเขาไม่สนครับ คุณแมกซี่ไม่สนครับ ฝ่าดงเข้าไปเลยครับ อืม ดักไม่ทันโดนหรือเปล่าชุดนี้ นั่นแหละครับ ต้องขาย แล้ว แล้วพับบ้านด้วย โอ้ย เสียหายครับชุดนี้ครับ แล้วเอาหมามาวิ่งรับ damage โอ้ย แล้วไรโนไอ้มิลาดออกมาครับ โอ้ ถ้ามีมิลาดนี่เป็นไปได้โอ้แต่จะโดนยิงบ้านครับเห็นหรือเปล่า นั่นแหละครับ เรียบร้อยเลยครับ คราวนี้ขึ้น Battle Lab ไม่ได้ด้วย ขึ้น Battle Lab ไม่ได้ด้วยครับ โอ้ แล้ว Rocketeer มาจะไปยิงโป๊ะป๊าเสียหายไปหนึ่ง โอ้ลำบากแล้วครับแบบนี้ครับ หลังจากนี้ครับ ถ้าคุณมาเกซี่เก็บเกมนี้นี่ ต้องบอกว่าอาจจะมี Sudden Death กันสามทีมด้วยหรือเปล่าครับ เพราะทางคุณ Tumhu นี่ก็ไปเสมอทางคุณ เอ่อ อาร์ วาย ซี แก๊งมานะครับ แล้วถ้าเกิดคุณไมเกซี่ขึ้นก่อนหนึ่งเกมเนี่ย แล้วเกมที่สองพี่ Tumhu แก้ได้นี่จะเท่ากันหมดสาม สามทีมเลยนะครับ แล้วงูกินหางด้วยครับ งูกินหางด้วยครับ อืม แล้วยังไม่เคยเจอนะกติกาแบบนี้จะทำยังไง เดี๋ยวต้องดูครับ
เกมกลุ่มนี้คนเก่งเยอะนะผมว่า
ใช่ครับ ฝีมือนี่เก่งๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห ต้องดูครับเกมนี้สำคัญครับ สำคัญจริงๆครับ แล้วถ้างูกินหางนี่เราจะทำยังไงครับเนี่ย <coughs> สามทีมอะฮะ งูกินหางสามทีมนี่ Sudden Death ยังไง หรือจะ free for all ชุดเดียวมันก็ดูใจร้ายนะ ถ้าสองทีมจับมือกันเข้ารอบนี้จบเลยนะ ไม่ได้ครับ
ต้องเล่นหนึ่งหนึ่งแบบเจอกันใหม่อีกรอบป่ะครับ
น่าจะใช่ครับ <coughs> น่าจะใช่ครับ หนึ่งหนึ่ง แมตช์เดียว sudden death ก็เล่นอีกแค่สองแมตช์ถูกไหม เพราะมันมีสามทีม
ประมาณนั้น
โอ้ต้องมี ต้องมีสามแมตช์อะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครคนใดคนหนึ่งชนะทั้งสองแมตช์เงี้ย ไอ้เอาต้องเอาที่แพ้ เอาคนแพ้มาแข่งกันอีกรอบนึง <laughs> โอ้ย ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวดู เกมนี้เอาเรื่องครับ
แต่ถ้าเกมสนุกผมว่าก็โอเคอยู่นะเขาเล่นกันดีเลย
เล่นดีครับ เล่นดีครับ นี่นะครับ คุณตุ้มหูก็ พยายามจะรวบรวมกำลังพลนะฮะ สีส้มตรงนี้นะครับ เป็นอเมริกานะครับ ส่วนคุณไมเกซี่นั้น ฐานเถินอะไรต่างๆยังครบถ้วนดีอยู่นะฮะ เล่นเป็น อิรักนะครับ อืม ดูครับ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลยครับ ปั๊มปตทนี่ยังไม่ได้เลยนะฮะ นี่ครับ พยายาม พยายามโยกครับ
ผมว่าคุณคุณแมคเคซี่ งอนปีหน้าเลยปีหน้าไม่เชียร์
<laughs> โอ้ย มีโอกาสนะครับ อืม ไปวางตรงนู้นครับ เห็นหรือเปล่า เห็นนะ เห็นครับ มาละ เห็นครับ ไม่น่าจะได้ครับชุดนี้ ได้แค่ความปั่นป่วนนั่นแหละครับ พอเผลอปุ๊บ เนี่ยครับ จะส่ง เขาเรียกว่าคอมมานโดวิ่งเข้าไปครับ โอ้ แล้วจะลงฐานเรือครับ อืม โอ้ย ลงฐานเรือนี่ ไม่ง่าย โอ้โห แล้วฝั่งนี้ได้ทีครับ วิ่งเข้ามาสอยเลยครับ แล้วถอยเป็นจังหวะ โยก โยกข้างหน้า โยกข้างหลังครับ นี่ครับดู เป็นยังไงต่อครับ อืม จะเข้าเหรอครับ โอ้ เนี่ยครับ ค่อยๆเคลียร์ทีละหนึ่ง ทีละสอง ทีละสาม แล้วอยู่ดีๆ แล้วทำไมดูเหมือนกิซซี่จะ เยอะกว่า แต่ว่าสู้ไปสู้มา โอ้ กิซซี่เหลืออยู่เยอะกว่าจริงๆครับ โอ้ย แล้วยังไงต่อครับ อย่าบอกเลยว่าจะโดนด้วยชุดนี้ครับ ตัดเงิน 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 ตัด เงินอีกรอบ
เกมพลิกนะครับเนี่ยผมว่า
ตัดเงินอีกรอบ อืม ชุดนี้นี่ โอ้ ทำดีจริงครับ ส่ง จี ไอ โยกไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ยังมีการปั่นป่วนด้านหลังอยู่สักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ เอากริซซี่โยกมาข้างหน้าครับ เบี่ยงเบนความสนใจได้ดีจริงครับชุดนี้ แล้ว จี ไอ มาถึงปุ๊บนี่ไม่จะไม่ให้ลงเรือด้วยครับ กริซซี่อัดฐานเรือก่อนเลยครับ เอ็ม ซี วี ตามมา แล้วโอ้โหต้องยอมครับชุดนี้ โอ้ไม่น่าเชื่อครับ บ้านแหกไปก่อนด้วยนะฮะ กลับมาได้เฉยครับ อืม ทำได้ครับ ทำได้ครับชุดนี้ โอ้โห แน่นอนครับ โอ้ ถ้าเก็บสองแมตช์รวดนี่ ไมเกซี่ลำบากเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องดูครับ เพื่อความอยู่รอดครับ เกมถัดไปคุณไมเกซี่ต้องชนะครับ เก้านาทีสามสิบสี่วินาทีครับ คุณ Tumhu หนึ่งแสนสี่หมื่น คะแนนนะ คุณไมเกซี่ ห้าหมื่นเก้าพัน คะแนนครับ คุณไมเกซี่นะฮะ จำเป็นต้องชนะนะครับ จำเป็นต้องชนะครับ ฝั่งซ้ายครับ คุณ Tumhu นะฮะ สีฟ้าเป็นอิรักครับ ฝั่งขวาสีส้มคุณไมเกซี่เป็น yuri นะฮะ เดี๋ยวมาดูครับ ผมมาเม้นรอบสอง แอด อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับที่มาเม้นนะฮะ ขอบคุณครับ สำหรับการทายผลนะฮะ หมดเวลาแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งไปทายต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ใครจะทายถูกบ้างนะฮะ อืม คุณไมเกซี่ตรงนี้ใช้เดอะฮักมาคอยเปิดแมปครับ วิ่งทะลุแนว มาแล้วจะไล่ถลุง พลังงานก่อนเลยครับ ยังรับไว้ได้ครับ ส่งเซนที่ตรงนี้ป้อมปืนกล ส่วนฝั่งขวานี่เข้าใจว่าเห็นหมดแล้วนะฮะ ดูครับน้องหมาครับ อุ้ย ตรงนี้ ลบกันแล้ว แล้วยังไง โอ้ย โดนมือวางเพลิงพระนครมาเผาครับตรงนี้ครับ มีให้เห็นแล้วนะฮะวิธีการแก้เกมของ โซเวียตที่เจอกับ yuri นะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูว่าเกมนี้จะแก้เกมได้หรือไม่นะครับ คุณต้องเห็นอะไรบางอย่างครับ เนี่ยครับ เป็นแผนที่ดีเลยครับ โอ้ย เขาเห็นนะสิครับ อืม สายตาดีครับ สายตาดี ใช้ได้ คุณ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว มันเขาเคยพิมพ์บอกชื่อผมอยู่คุณสันสดีเนี่ย มันเกินครับ ไม่ได้ไปอาบน้ำสักที อ่า ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวก่อนนอนค่อยอาบทีเดียวนะครับ คุณกิ๊กกี้ ครับ จะชมว่าตัวเองสวย หน้าคมครับ ไม่เหมือนแอดครับ ที่ไม่ชม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้นี่ก็จุดประเด็นได้เรื่อยนะ <laughs> เออ นะครับ เรียกแขกให้แอดนะฮะ ไม่ดี ไม่ดี อันตรายนะฮะ อืม มาครับกองกำลังชุดใหญ่ ฝั่งคุณไมเกซี่ก็ มีครับกองกำลังครับ โอ้แต่ปล่อยยาวๆแบบนี้นี่ ถ้าทางพี่ตุ้มหูแกออก Iron Curtain ได้นี่ทุกอย่างจะเข้าเหมือนเดิมหมดเลยนะ จะเข้าอีหลอบเดิมหมดเลยนะครับ อันตรายมากครับ
สวัสดีครับพี่รัก
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่รัก
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วสวัสดี
พี่กิต
พี่กิจไม่ชมพี่รักเลยอ่ะโหทำไม
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ก็บอกว่าลักกี้สวยใครใครไม่ได้ยินบ้างเนี่ยพี่บอกลักกี้สวยนะลักกี้สวย พี่พูดชัดเจนนะรักนะพี่บอกเลยไปดูคลิปย้อนหลังได้ คนแถวเนี้ยเขาจะชงเว้ยเขาจะชงให้เราอะทะเลาะกันใช่ไหมแต่มันไม่สำเร็จหรอกลักกี้เชื่อพี่ <laughs> โอ้นี่พี่ตุ้มหูพยายามมาบุกนะครับ ส่งเดโซเลเตอร์มา
พี่โกต้อมเท่าไหร่ละ
พี่กดต้อมห้าศูนย์เรียบร้อยครับ
ไม่ต้องแข่งละไปศูนย์แปดเถอะ
<laughs>
ง่วงนอนแล้ว
ลองถามแกดูสิ <laughs> ลักกี้วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้องอ่ะ มีร้องเพลงไหมวันเนี้ย
ไม่มี
อ้าวเหรอไม่ได้เตรียมมา
ไม่มีไม่มี เพลงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่เริ่มเมาแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีเพลง
อืมขี่ล้อมา
รักอยู่เดียวเหนื่อยครับ
อือหือ
เสียงดูเหนื่อยๆนะน้องน้องทัก
เหรอ
ใช่
อืม
คุยโทรศัพท์เยอะไงก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่นะ ไม่ได้คุย
พี่โตต้องไล่ไล่ไปนอนถึง
โอ้ย <coughs> เดี๋ยวต้องดูว่ายังไงครับเนี่ยคีรอฟค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้ว อืม ยังไงต่อครับ Curtain มาแล้วนะ Iron Curtain มาแล้ว นี่แหละครับ ส่งแมงมุมสองตัวพอครับ นั่นแหละครับเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปอีกโอ้แล้วแมงมุมทำหน้าที่ได้ดีมากๆดู โอ้เรียบร้อยเลยแบบนี้อัดพลังงานก่อนครับป้อมสะกดไม่มีให้ให้สะกดแล้ว พลังงานหมด แล้วยังไง พับบ้านหนีเลย โอ้ย ชุดใหญ่ นั่นแหละครับ อืม ล่วงครับคีรอฟ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วพยายามจะไล่เอาบ้านก่อนครับ จะได้หรือเปล่า วิ่งบนแร่ เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงแน่แบบนี้ ถอย อุ้ย ไม่จบง่ายครับ เงินทางคุณไมเกซี่ยังเยอะอยู่นะ โอ้ส่งโป๊ป้ามา ส่งโป๊ป้ามา ไล่ floating ตรงนี้ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ว่ายังไง โดนไล่ชุดหนึ่งแน่ นั่นแหละครับ มาแล้วครับ โป๊ปะ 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 จะล่วงหรือเปล่า ยัง ยังถอยเข้าไปอยู่ แล้วส่งไลโน่มาอีกสี่คันครับ มาเคลียร์ตรงนี้ มาพร้อมโป๊ปะด้วย โอ้โห คราวนี้จะรับยังไงเนี่ย ไม่ง่ายครับ อืม ใส่ Iron Curtain อีกแล้วครับ นี่แหละครับ เอ็ม ซี วี โอ้เรียบร้อยครับแบบนี้ จี จี ครับ คุณไมเกซี่ คะแนนสำคัญครับ ที่จะทำให้ไปสู่รอบหน้าครับ คงต้องยอมครับชุดนี้ครับ เรียบร้อย พี่ Tumhu ครับ เจ็ดนาที ยี่สิบสี่ วินาทีนะ ก็กินไม่ง่ายหรอกครับ นะครับ แปดหมื่นสามพัน คะแนนนะ คุณไมเกซี่ สองหมื่นสองพัน คะแนนครับ